สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Zenerio Oracle คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงให้กับชาวราศีมีนนั่นเองนะครับชาวราศีมีนคือคนที่เกิดในวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายนและคลิปนี้ก็จะดูดวงให้กับชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมหรือรายปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไปเริ่มในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนแรกของ เดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่มีงานทำแล้วนะครับ เอาล่ะครับสำหรับคนที่มีงานทำแล้วชาวราศีมีนในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคมนี้นะครับ งานการของคุณนั้นจะยุ่งเหยิงมีสิ่งต่างๆมากมายให้คุณได้รับผิดชอบจนทำให้คุณเองนั้นอาจจะเหนื่อยล้าแล้วก็เก็บงานเอาไปคิดนะครับทั้งนอนคิดโปรเจกต์ต่างๆทำให้คุณรู้สึกว่ามีความเหนื่อยล้าเกิดขึ้น แต่ด้วยความขยันของคุณเองนะครับก็จะมีโชคก้อนใหญ่ในเรื่องของการงานเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีในเรื่องของผู้ใหญ่นะครับให้ความ เอ็นดูรวมไปถึงจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ชาวราศีมีนผ่านพ้นอุปสรรคอันยุ่งเหยิงในเรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกอันนี้ไปได้นะครับคุณก็จะได้พบกับโชคแล้วก็สิ่งตอบแทนอันล้ำค่าของคุณนั่นเองครับ ส่วนคนที่ยังหางานหรือหางานใหม่อยู่นะครับในช่วงครึ่งเดือนพฤษภาคมครึ่งเดือนแรกนี้ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับไพ่ที่ออกมารู้สึกว่าจะเป็นไพ่ที่ดีสำหรับชาวราศีมีนที่กำลังหางานใหม่รวมไปถึงคนที่ยังไม่มีงานทำนะครับก็ใบแรกนี่แสดงว่าคุณกำลังจะ มีโชคในเรื่องของการงานใหม่นะครับแล้วก็คุณจะหลุดจากงานเดิมนะครับใบที่2ก็แสดงว่าคุณจะพ้นจากสิ่งเดิมๆออกมานะครับแล้วก็จะเป็นงานที่ทำเงินให้กับคุณ แล้วก็จะเป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และในใบที่4นี้นะครับก็จะบอกว่าให้คุณนั้นค่อยๆพิจารณาแล้วก็เตรียมตัวให้ดีในเรื่องของงานใหม่และงานที่จะเข้ามาในช่วง 1-15 พฤษภาคมนี้นะครับก็ยินดีล่วงหน้าด้วยสำหรับชาวราศีมีนที่จะได้พบกับงานใหม่รวมไปถึงงานที่จะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ จากการงานไปดูการเงินกันบ้าง การเงินรวมไปถึงโชคลาภของชาวราศีมีน ช่วงครึ่งเดือนแรก เดือนพฤษภาคม จากไพ่ก็จะรู้แล้วนะครับ สำหรับใครที่พอเดาได้นะครับ ไพ่ก็จะบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินก็จะทรงๆอยู่นะครับ ก็ไม่หวือหวาอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ให้คุณผู้ชมนั้นระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน ขยันเก็บออมเอาไว้ให้มากด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วไพ่ยังบอกว่าในใบแรกนี้ให้คุณเตรียมตัวรับกับอุปสรรคที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้ดี เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมนี้ครับ มาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ชาวราศีมีนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกจะออกมาเป็นอย่างไร ในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคมนี้นะครับ ในเรื่องของความรัก บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตขอให้ทั้งสองคนรู้จักปล่อยวางนะครับ อาจจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นอุปสรรคขัดขวางในเรื่องของความรักของทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ทั้งสองคนรวมไปถึงครอบครัวจะพ้นเคราะห์พ้นโศกในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป คุณก็จะสบายขึ้น แล้วก็ราบรื่นขึ้น ดั่งไพ่ใบที่3 แล้วก็ใบที่4 นี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ชีวิตครอบครัวของชาวราศีมีนที่ประสบกับปัญหาต่างๆ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนด้วยนะครับ มาดูคนโสดกันบ้าง คนโสดชาวราศีมีน ไพ่จะบอกว่าอย่างไร เอาละครับ ไพ่ก็ออกมาในลักษณะเดียวกันถึง2คู่ด้วยกัน คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับ ใบที่1 ใบที่2 รวมถึงใบที่3 และใบที่4 จะออกมาลักษณะเดียวกัน นั่นแสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคนโสดชาวราศีมีน ในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคมนั่นเองนะครับ คุณจะได้พบเนื้อคู่ คนที่ถูกใจก็อาจจะเวียนมาบรรจบกัน มาเจอกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นได้นะครับ อย่างไรก็รอข่าวดีสำหรับชาวราศีมีน แล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนโสดที่กำลังจะต้อนรับสมาชิกใหม่ รวมไปถึงคนที่จะเป็นคนรู้ใจของคุณเข้ามาในชีวิตในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับไพ่จะบอกอะไรกับชาวราศีมีนบ้าง ไพ่ก็เตือนชาวราศีมีนในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคุณจะรู้สึกว่าคุณนั้นท้อแท้เหนื่อยหน่ายในชีวิต ก็ขอให้คุณลุกขึ้นสู้กับชีวิตนะครับ เพราะว่าไพ่ใบที่3บอกว่าคุณจะต้องขยันเป็นพิเศษในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ แล้วก็คุณอาจจะเสี่ยงในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วย ภาระที่หนักอึ้งกำลังจะเข้ามาในชีวิตให้คุณต้องฝ่าฟัน เป็นอุปสรรคที่คุณต้องฝ่าฟันออกไปให้ได้นะครับ ในเรื่องนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในเรื่องของการงานการเงินความรักช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมของชาวราศีมีนนั่นเองนะครับ ใครถูกใจคลิปนี้กดถูกใจกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ